นี่ครับแข็งเป๊กเลยไม่หมุนนะครับ เรามาดูกัน บอกไม่หมุน ต้องเอาไอ้นี่ออกก่อนนะครับ ใบพัดกาวนาแล้วก็ออกทางด้านนู้น ตรงนี้มันเป็นสนิม ใบพัดจะแตกก็เนี่ย ชนครับ ชนใช่ไหม นี่เอาออก ตรงนี้เอาออก ตรงนี้เอาออก
แล้วก็ถั่วทำอะไรเนี่ย
คั่วกินเค็มๆนะแม่ สั้นเกินไป ใช่ไหม ดูสิ ลูกปืนตายหรือมันไหม้ อย่าให้ไหม้เลยแค่ลูกปืนพอเถอะ แค่ลูกปืนแค่ลูกปืน กลิ่นไหม้ออกแล้วเว้ย โอ้ กลิ่นไหม้ซะแล้ว มอเตอร์ใหม่นะครับ ที่ขาปลาตัวนี้ใช้ได้หรือเปล่า มาดูกันตั้งไป ที่คาปานี่ครับ capacitor ดูสิ ใช้ได้ไหม23 22.9 น่าจะเสื่อม ดูชุดสตาร์ท ชุดสตาร์ทเท่าไหร่ดูสิ โอ้ 12.5 นาโนฟาราดเสีย2 ตัว ใส่ อันนี้พันแบบออกมาแล้วครับ เดี๋ยวจะใส่ให้หมด ชุดลั่น ชุดสตาร์ทใส่ทับอีกหลังอีกที นี่ครับเทคนิคเล็กน้อยเล็กน้อยเอากระดาษกาวพันไว้ครับ แล้วก็สวมไอ้นี่ สวมปลอกสายเสร็จแล้วก็มัด เชือก นี่ครับตรวจดูความเรียบร้อย ว่ามีพลาสติกโผล่ขึ้นมาไหม ถ้าโผล่ขึ้นมาก็ต้องทุบลงไปครับ โดยใบเลื่อย เก่าๆกับค้อน ต้องทุบลงไป เดี๋ยวมันจะโผล่ขึ้นมาโดน ตัวโรเตอร์และจะทำให้เสียหายทีหลัง นี่ครับเคล็ดลับ เปลี่ยนลูกปืนไปเลยนะครับของใหม่ พังไม่พังไม่รู้แต่ว่าถ้าพันใหม่เขาให้เปลี่ยนไปด้วยเลย อย่าเก็บไว้เดี๋ยวมาพังเสียทีหลังมันจะไม่คุ้มครับ ใส่จระบีช่วยสักหน่อย ใส่จระบี
แต่ อะไร อันนี้
นี่ลองมอเตอร์อยู่นะครับดูเรียกหมุนถูกทางไหมหมุนขวานะครับ หมุนขวาอย่างนี้ถูกต้องครับเหมือนหมุนเหมือนเครื่อง
เหลือให้เห็นหน้าเห็นตา
นะ
เห็นปากเขา
หมุนไปทางโน้นครับหมุนไปทางโน้น
ตาหนึ่ง
นี่ ถ้าสลับสีดำฝั่งนี้ไว้ฝั่งนี้เอานี้ไว้ฝั่งนี้โดยอย่างนี้สีแดงไว้เหมือนเดิมก็จะหมุนกลับอีกด้านหนึ่งก็เป็นหมุนซ้าย เหมือนกันนะถ้าสลับสีคู่เดียวสลับสี สายไฟคู่เดียว ไม่ว่าจะเป็นแดงหรือดำสลับกัน ก็จะหมุนซ้ายทันทีไม่ใช่แบบนี้นะครับไม่ใช่ไม่ใช่